ข่าวแรกค่ะ ก็ทยอยรายงานมาเรื่อยๆนะคะ กับรางวัลงานประกาศผลรางวัล ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมประจำปีค่ะ 2557 ค่ะ ที่ชมรมวิจารณ์บันเทิงเนี่ยได้จัดขึ้นมาเพื่อมอบให้กับคนภาพยนตร์นะคะ ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเลย ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ งานนี้ก็มีหลายเรื่องเลยค่ะที่ได้รับเข้าชิงนะคะ รวมถึงรางวัลต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นรางวัลนักแสดงสมทบชายนะคะก้องเกียรติโขมสิริค่ะจากตุ๊กแกรักแป้งมากนะคะ แล้วก็นักแสดงสมทบหญิง อภิญญาสกุลเจริญสุขจากภวังค์รัก กำกับภาพยอดเยี่ยมค่ะนฤพลโชคคณาพิทักษ์นะคะ จากคิดถึงวิทยา ออกแบบงานสร้างยอดเยี่ยมอัครเดชแก้วโคตรจากคิดถึงวิทยาค่ะ ส่วนภาพยนตร์แนวสารคดีนะคะ ภายใต้โครงการ True Vision Original Pictures โดยบริษัท True Visions Group จำกัดอย่าง The Master ที่คว้ารางวัลจากเวทีอื่นๆ มานอนกอดอยู่แล้ว 3 รางวัล และในเวทีนี้ค่ะที่เข้าชิง 4 รางวัลนะคะ อย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม ลำดับภาพยอดเยี่ยม และก็ดนตรียอดเยี่ยมค่ะ ก็ไม่พลิกโผนะคะ เมื่อ The Master ค่ะได้รับอีก 2 รางวัล ภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยม และลำดับภาพยอดเยี่ยม
สว่างไสวมากนะฮะกระตุ้นต่อมโลลิคอน อย่างรุนแรง
สารคดียอดเยี่ยมได้แก่ สารคดียอดเยี่ยมได้แก่ The Master
ภาพยนตร์ The Master การันตีความสำเร็จด้วยรางวัลลำดับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยมค่ะจาก Star Pick Thai Film Awards ครั้งที่ 12 ต่อด้วยอีกหนึ่งรางวัลนะคะของเวทีสุพรรณหงส์ครั้งที่ 24 กับรางวัลภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยมค่ะ ตอกย้ำด้วยงานประกาศรางวัล Bioscope Award 2014 นะคะกับในฐานะหนังไทยแห่งปี ก่อนแผ่นผีจะสดใส ก่อนดูหนังใหม่ใน iPad ก่อนแม่สายจะผลิบานก่อน ทอเรนอันแสนหวานทั้งหมดนี้คือคำโปรยของภาพยนตร์ The Master ผลงานการกำกับของผู้กำกับหนังนอกกระแสที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้อย่างเต๋อ
เล่าบรรยากาศของคนที่มาดูหนัง
นวพลธำรงรัตนฤทธิ์ค่ะ
ประมาณนี้ในยุคนั้นนะครับว่าเขาเป็นใครยังไง
โดย The Master บอกเล่าเรื่องราวค่ะของร้านพี่แว่น
จากไหนกันมาเจอกันได้ยังไง
ร้านขายวิดีโอนอกลิขสิทธิ์ชื่อดังที่ขายหนังนอกกระแสหาดูยากเมื่อ
รู้จัก แว่นวิดีโอครั้งแรกได้ยังไง
20 ปีก่อน แล้วก็เป็นผู้มีอิทธิพลต่อแวดวงหนังอย่างแรงในยุคนั้น
อย่างนี้พอรู้ประวัติที่แว่น
สิ่งที่คาดหวังของเต๋อนวพลต่อหนังเรื่องนี้นะคะ ก็คืออยากจะให้มันไม่น่าเบื่อ
อยากลองให้เล่าพวกเรื่องระยะห่าง
และก็อยากให้ทุกคนที่เคยติดตามผลงานของเขาเนี่ยมาดูแล้วก็ชื่นชอบมันอีกครั้ง ซึ่งแค่เพียงเขาปล่อยตัวอย่างหนังออกมานะคะ ก็เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อย เนื่องจากเนื้อหาและก็เรื่องราวที่ทำให้คนรักหนังนอกกระแสได้รำลึกถึงความทรงจำในอดีต และพอหนังเรื่องนี้ได้เข้าฉายค่ะ ก็ยิ่งสร้างความประทับใจเพราะว่าเสียงรีวิวในโลกโซเชียลเนี่ยเป็นไปในทางที่ดีทั้งนั้น
ซึ่งแม่งประหลาดนะทำสิ่งนี้ผิดกฎหมายแต่ว่า แชร์มาก กูไม่ผสมแป้ง
ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อที่ทุกคนบอกว่าเทคนิคของหนังเรื่องนี้เนี่ย
พี่แว่นรวยเลย
ทำให้คนดูรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้ง ส่วนความตลกร้ายในหนังเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นค่ะที่ทุกคนพูดถึงเช่นกัน
คุณอุปการอะไรไว้บ้างครับ
โอ้โหมหาศาลครับ
กลายเป็นว่าการเรียนหนังในประเทศไทยต้องพึ่งพาวิดีโอเถื่อนในยุคนู้น อ่ะงั้นต่อนะครับพี่
ครับ
ที่เมื่อกี้พี่ต้อมบอกว่าการมีอยู่ของร้านพี่แว่นเนี่ยส่งผลเสียต่ออะไรอย่างอื่นอีกไหมครับหรือมีข้อเสียไงหรือเปล่าอะไรเงี้ย อยากรู้ว่าการไปร้านพี่แว่นส่งผลยังไงต่อการทำหนัง ของเราบ้างครับ ร้านพี่แว่นมีผลต่อการทำหนังผีพี่โต้งไหมครับฝากโจทย์คำถามครับ สรุปแล้วพี่แว่นได้ช่วยให้ชีวิตรักพี่ดีขึ้นไหม
จริงๆหนังมันค่อนข้างเป็นแบบย้อนอดีตนิดนึงแต่ว่า ปรากฏว่ากลุ่มคนที่มาดูซะส่วนใหญ่เป็นเด็กๆอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่า หนังที่มันมาจากอีกหมายถึงว่าพูดคอนเทนต์มันพูดถึงยุคอดีตแบบ 10-20 ปีก่อนมันสามารถสื่อสารกับเด็กยุคนี้ได้เราก็รู้สึกว่าแบบมันโอเคมากละ
ขอย้อนถามไปถึงความกดดันในการทำหนังเรื่องนี้นึงว่ากังวลเรื่องอะไรบ้างครับ
คือจริงๆหนังมันก็จริงๆแค่เป็นหนังสารคดีก็จะรู้สึกว่ามันค่อนข้างเล็กละหมายถึงว่าคนจะแบบคนดูทั่วไปจะกลัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยดูยากเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ มันเป็นหนังสารคดีที่แบบมีแต่คนพูดทั้งเรื่องเลยอะไรเงี้ยมันจะเป็น talking head ต่อกันไปเรื่อยๆยาวๆอะไรเงี้ยแต่เราก็พยายามตัดให้มันแบบสนุกที่สุดเหมือนหนังเลยแบบเนี้ยแต่ มันก็จะเป็น คือเราก็ทำดีที่สุดแหละแต่ตอนก่อนฉายเราก็จะไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงมันฉายไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างคนจะโอเคไหมอะไรเงี้ยแต่เผอิญฉายไปแล้วคนแบบเกตสนุก เด็กๆมาดูเยอะหรืออะไรเงี้ยครับก็จะแบบ เราก็สำเร็จแล้วแหละเวลาเราทำหนังขึ้นมาจริงๆแบบ แค่มีคนมาดูก็โอเคมากแล้วการได้รางวัลนี่คือแบบเหมือนเป็นโบนัส
อยากรู้ว่าการไปร้านพี่แว่นส่งผลยังไงต่อการทำหนัง ของเราบ้างครับ ร้านพี่แว่นมีผลต่อการทำหนังผีพี่โต้งไหมครับฝากโจทย์คำถามครับ
โหก็เป็นอีกหนึ่งหนังเลยที่อยากดูมากเลยเพราะว่าจริงๆแล้วหลายคนก็ชื่นชอบนะเรื่องเกี่ยวกับหนังนอกกระแสอย่างเงี้ย
ถูกต้องเป็นภาพยนตร์สารคดีที่แบบสุดยอดจริงๆสำหรับปีนี้แสดงความยินดีด้วยนะคะคุณเต๋อและก็ภาพยนตร์
ใช่ ค่ะ
The Master ค่ะ